อยู่แล้วทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ช่องราชจักรปุตานนั่นเองนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนมึนมึนโอ้ยมึนมึนมึน ไง อุ้ยใครตีอะใครตีไตเติ้ลอะ ใครตีไตเติ้ลเอ่ย อุ้ยแต่นี้มีแมงมุมอยู่นะครับ โอเคนะครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft กันนั่นเองโหมด Survival โหมด Survival นะครับซึ่ง มาเล่นวันนี้เนี่ยอยากที่จะทำให้ทุกคนแบบดู Survival ไปด้วยกันกับผมนะวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะครับ ขอชื่อช่องหน่อยครับแขกรับเชิญพิเศษ
ไม่มีช่องครับ
ไม่มีช่องไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปเนาะนั่นแหละครับโอเค วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องไตเติ้ลนั่นเองเย้
เย่เย่
เย้เย้ยี่ยี่ยูวีวีกูดู โอเคนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมไปตัดไม้มาผมได้ เฮ้ยมันต้องมีรูแน่ๆเลย ไม่มีอะไรเลย ผมไปตัดไม้มาตอนแรกนะครับ ก็ เราจะสร้างบ้านแยกเนาะ แต่ตอนนี้เราอยู่บ้านรวมกันไปก่อนนะครับ
ได้ทำแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะอยู่บ้านรวมกันไปก่อนเพราะว่า ผมกับน้องเนี่ยไม่ถูกเรื่องไม้นะครับเพราะว่าน้องผมเนี่ยชอบไม้ธรรมดาส่วนผมชอบไม้โอ๊กนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม้โอ๊กดิ อะไร dirt oak plank อันเนี้ยโอเค
หนูอยู่ได้ทุกไม้อะ
ได้ทุกไม้โอเค นี่ครับเป็นไม้อันนี้โอเคผมได้ตัดไม้มา ครั้งแรกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตอนเล่นมันไม่มีอะไรเล่นโอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนภูเขา สูงเฮ้ย ตรงนั้นมีข้างล่างจะลงไปไหม มีแม่น้ำอยู่จะลงไปไหม
ไหนไหน
มีแม่น้ำอยู่
ตามมา
อันนี้ตามมาตามมาตามลงมาเลย ตามลงมาตามลงมาโอเคนะครับคลิป
ดูหอยเนี่ย
นี้จะไม่มีคำหยาบนะครับ ถ้าเผลอพูดคำหยาบออกไปก็ขออภัยด้วยนะครับและถ้ามีเสียงอะไรรบกวนอย่างเช่นเสียงรถเสียง ที่อยู่ข้างบ้านนะครับนั่นแหละผมก็ขออภัยด้วยเพราะว่าพี่เขาชอบ มาแวะผมบ่อยๆนะครับ ฮัลโหลลงมาหรือยัง ยังไม่ลงมาฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะขุด ดอกไม้ไปด้วย เพราะว่าเผื่อได้ทำฟาร์มดอกไม้แล้วก็เดี๋ยวจะ ในอนาคตจะได้ทำฟาร์มดอกไม้แล้วก็ฟาร์มขนแกะ พูดถึงอนาคตก่อนแต่ตอนนี้เรายัง ไม่มีอะไรเลยเราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นบ้านเราในอนาคตก็ได้บ้านสูงๆอ่ะ ผมจะปลูกต้นไม้เป็นกระจุกกระจุกตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่ามันต้นไม้มันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกะกะโอเค ที่ผมเลือกตรงนี้ตรงที่มีแม่น้ำเนี่ยเพราะว่าผมจะได้ ปลูกข้าวด้วยนะครับปลูกข้าวข้าวก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับก็ นั่นแหละเนาะ เพราะว่าถ้าผมเล่นใน Survival ของตัวเองอะผมจะหาเหล็กไม่เจอเลย โอเค อันนี้ผมพูดจริงๆนะ
อยากเป็นแสงอุษา คือ ฉันไม่อยากเป็นแสงอุษา
โอเคนะครับไม่มีอะไรนะครับ ทุ่งลาเวนเดอร์ อุ้ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นทะเลปะเฮ้ย อ้อย อ้อยไปเอาอ้อยกันดีกว่า ลงมาข้างล่างเลยลงมาเรื่อยๆ แล้วเราจะปลูกอ้อยนะครับ
ตอนนี้หนูกำลังสาแล้วนะ
ผมเอาอ้อยมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่ไงแสงอุษา
เฮ้ยอ้าวซีดหายอ้าวเมล็ดหายเอ้ย เกือบ มันเป็นบั๊กนะครับมันเป็นบั๊กไม่มีอะไรมันเป็นบั๊ก ใน <laughs> โอเคในอนาคตเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นบ้านของเราก็ได้เป็นบ้านแบบยังไงสูงสูง เป็นบ้านแบบสูงสูงนะครับ สูงมากเลยบ้านสูงมาก มันอาจจะเป็นบ้านยังไงอะสไตล์แบบสไตล์ยุโรปปะ
แสงอุษาน่ารัก น่ารักเกิน มันไม่ใช่เหมือนกับมันเหมือนกับไม่ใช่แสงอุษา
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวรอบสุดท้ายละ
รอบสุดท้ายแล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะน้องผมเป็น skin ไม่มีอะไรครับ เฮ้ยปลาหมึก เฮ้ยวัว <coughs> ทุกคนเราเจอวัว เราจะไปฆ่าวัวกันดีกว่า ที่ไม่อาจมีความรุนแรงนะครับห้ามลอกเลียนแบบ เฮ้ยไตเติ้ลจะมืดแล้ว จริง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 ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วไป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 รีบสร้างมารีบ จะอยู่ใต้ดินก่อนไหม
มาดิไม่เป็นไร
บ้านใต้ดินสร้างบ้านก่อนสร้างบ้านใต้ดินก่อน ฟ้าเอ็มคิวมามาอยู่บ้านใต้ดินก่อน ไตเติ้ลมาอยู่บ้านใต้ดินก่อน
ได้จุดที่ต้องการแล้ว
มาเร็ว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  ระหว่างนี้เราอยู่บ้านใต้ดินไปก่อน
นะคะ
หา pickaxe เร็ว
เดี๋ยวดูครับอันนี้ให้ที่คาราบอะ
โอเค อ่ะพี่ขุดอ่ะวางตรงนี้เลยมันจะได้ไม่เกะกะ วาง
อืม
ตรงนี้มันจะได้ไม่เกะกะ
เอ้า
เอ๊บ เอาตัวค้ามาเอาตัวค้ามา เอาตัวค้ามาเอาตัวค้ามาตัวค้ามา โยนตัวค้ามาตัว
โอเค
โอเควางตรงนี้เออดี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  เดี๋ยวเราจะ craft ไอ้นี่ เฮ้ย craft pickaxe ก่อนไหม
pickaxe สิ่งสำคัญ pickaxe กับดาบเนี่ยสิ่งสำคัญ
อ่ะ craft ให้แล้วเอาไป อยู่ข้างหน้าเลยเอา craft ให้แล้ว
เอ้า เฮ้ยขอบใจพี่ขอบคุณมาก สำหรับขวาน
อ้าวเหรอ โอเค
เอ้าพี่ดาแสงเปล่ายังไงถึงมันสว่าง
ไม่รู้ แต่ต้นปรับแสงอะ แสงโทรศัพท์อะ อุ้ยแสบตาไป แสบตาไปโอเคประมาณนี้แหละ
อ๋อรู้แหละทำไมถึงพี่ดาแสงเปล่ายังไงไม่มืด
ยังไง
หนูปรับโหมดมืดอยู่แต่ไหม
โอเคจบ <laughs> จบสักทีก็ยังมืดอยู่
ต้องรอก่อนมันแหลก หือ มืด มืดกว่าเดิมอีก
เรียกได้ว่ามองไม่เห็นกันเลยทีเดียว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครับไอ้นี่ให้
แสงต้องการแสง
แป๊บนึงกำลังทำแสงให้อยู่ นี่ไง เฮ้ยสเกลรีบอุดบ้านรีบอุดบ้าน
รู้เอง
รีบอุดบ้านอุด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 
ออกออกออก
อุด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 บ้านดิอุดบ้านเร็ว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  โอเคอุดให้แล้ว
โอ้
อ้าวดับ ดับแป๊บนึงเดี๋ยวทำ ท็อตให้เดี๋ยวทำท็อตให้ คุ้มอยู่นะได้ท็อต4 อันเนี่ย พร้อมไหม3 2 1เย้ ได้แสงสว่างแล้ว
เย่
เอ้ยมีเนื้อด้วยนะเอาเปล่าหิวยัง หิวยังเต้น หิวในเกมปะ
เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้ด้วย
เอ้ยจะปลูกต้นไม้ในนี้อย่าปลูกเลย เดี๋ยวมันปลูกไม่ได้
รอปลอดภัยปลอดภัย
เราต้องไปปลูก ต้นไม้ข้างนอก
เคปลูกแล้ว
เราต้องไปปลูกต้นไม้ข้างนอก
หนูปลูกแล้ว
ปลูกมันก็ไม่ได้โตหรอก
ก็แบบว่าปลูกไว้ภาพระลึกไง
ก็ดี เกมนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ต้นไม้ก็โตได้ แปลก ไปปักกิ่งมา ไปปักกิ่งมาไตเติ้ล ปักกิ่งนี่ไม่ใช่เมืองหลวงของจีนนะไปปักกิ่งไม้มา
คนที่ไม่เคยรดน้ำต้นไม้แล้วไม่รู้วิธีการรดน้ำต้นไม้แล้วพอเล่นมาครับ ต้นไม้ต้องปลูกและต้องรอนี่เอง หรือแค่ผงกระดูก
ยัดเข้าไป
บดให้ละเอียดแล้วก็
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป
เอา pickaxe หินไหม เราต้องการ9อัน เอ้ยเดี๋ยวก่อน pickaxe 6เท่า6คูณ2ก็เท่ากับ12อันดิ มา
รู้ขอโทษที
เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรนี้
แล้วจะตั้งจำทางออกได้ไหมเนี่ย
จำด้วย
ได้เหรอ
จำได้
อ้าวไม้ไม่พอสักงั้น
เหลือทางเนี้ย
งั้นเราก็ไอ้นี่เอาไว้ เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
เนี่ย
เดี๋ยวขอไปปักไฟรอบบ้าน
เดี๋ยวจะตั้งไม้อย่างนี้แล้วกันเพื่อที่จะได้สัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ทางออก
โอเค เดี๋ยวต้นทำ pickaxe หินยัง
ทำแล้ว
ทำแล้วใช่ไหม อ้าวแล้วจะ craft ขวานหินมาทำไมจะ craft ดาบหินฮัลโหล เดี๋ยวไปขอไปปัก torch ข้างนอกแป๊บนึงนะ น้องมอนจะได้ไม่เกิด ข้างบนมีตัวอะไรไหม ข้างบนไม่มี รอดข้างบนรอดอยู่ ข้างบนปลอดภัยอยู่ เฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วว่ะไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ปลอดภัยแล้ว ดิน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  ข้างนอกไม่ปลอดภัยว่ะ
ทำไมอ่ะ
เจอ creeper ตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ สองตัวเลยด้วยซ้ำแหละ
ขอกินนะ หนูทดลองอันนี้อยู่
นี่ดู
อย่าตี
โอเค แซ่บอร่อยไหม เอาโต๊ะคราฟวางข้างล่างได้ไหมมันอุบาทมากอะ ตึ๊บนี่บันได
บันไดไปทางไหน
บันไดทางขึ้น
ตูตาโต โตตาโต
มืด เสียงหลอน เกลียดมากเลยเสียงหลอนเนี่ย
โอเคได้ละ ไฟหาย
ก็ใช่ไงบอกมันมืด
โอ้ยเปิดวางให้หน่อยโอเค
โตได้โตตาตาดาโตอันนี้เป็นบ้านชั่วคราวหรือว่าเป็นบ้
ออกออกออก
านถาวรเนี่ย
ออกออกก่อนออกก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูไป
ฮึบ
เอ้า ไปเปิดประตูไป โอเค อันนี้เป็นบ้านชั่วคราวหรือว่าเป็นบ้านอะไรเนี่ย อ้าว ออกไป โทษเป็นบ้านชั่วคราวหรืออะไรเต้เติ้ล
บ้านชั่วคราวเฮ้ยไม่ใช่บ้านชั่วคราว
บ้านถาวร
ถาวร อ้าว
ยังไงล่ะยังไง
พี่ดา เอาต้นไม้ไปปลูกข้างนอกเหรอ
ต้องมาไปปลูกข้างนอกเนี่ย
มันยังอยู่ข้างในอยู่เลย
เฮ้ยเจอ creeper ตัวหนึ่งแล้วก็สองตัวกำลังว่ายน้ำอยู่ แล้วก็เจอแมงมุม แล้วก็เจอซอมบี้เกาะ ปิดประตูอัดหน้าทำไมเนี่ย อ้าวไม้หาย เอ้ยจะแตะโต๊ะครับ ทำไม จะเช้ายัง เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม ใกล้เช้ายังวะ เฮ้ยใกล้เช้าแล้ว
เย่
ใกล้เช้าแล้ว เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นบ้านถาวร
นี่
ใกล้เช้าแล้ว
บล็อกว้ามาอยู่ในมือเฉยเลย
เอ้าก็ พี่ไอ้นี่ให้อะ แปะล่วง
โอเค ถ้าเป็นบอกออนเซ็นดีกว่า
อะไรเงี้ย
หนูขอหาเนี่ย
แต่ต้นจะปลูกข้าวเปล่าจะปลูกข้าวเปล่า
หนูจะไปหาเหล็กละ
แล้วก่อนหาเหล็กในบ้านก็ได้แต่ต้น ขุดเหมืองลงไปเลย บ้านเรามันเป็นถ้ำอยู่แล้วอ้าว
เข้ามาเลยครับ creeper 1-1 กับ creeper นี
โอ้โห ไตเติ้ล แตก่ไหม
ระเบิดไม่โดนหนูด้วย
แตกไหม
ใครแตก
ไตเติ้ลน่ะแตกไหม
ไม่ หนูโหลดกว่ามันประมาณพันเท่าล้านเท่า แต่รอบที่แล้วหนูโดนมันค่ะ เพราะว่ามันขี้โกงมาตุยหลัง
มันตุยหลัง
มันใจเกเรโนหนึ่ง
เอาอาหารหน่อยไหมไตเติ้ล
ฮะ
เฮ้ย ไตเติ้ล
อะไรเหรอ
เราไม่อดตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราตกปลาได้เรื่อยๆเลย
ทำไมอ่ะ
เราตกปลาได้เรื่อยๆเรามีเบ็ดตกปลา
ทำไมอ่ะ ไม่
เราตกปลาได้เรื่อยๆ เราใคร อ้าวโอ้ยฉลาด เราเจอหมู เก็บตกปลา เฮ้ยซอมบี้ทะเล ชิบอ้าวไม่ได้สนุก ตกใกล้ๆแล้วกัน เฮ้ยได้ปลาแซลมอนมา
มี
เฮ้ย name tag
ไม่เอาฮะ
name tag
นั่นแหละคืออะไรเหรอ
หายาก
ไหนไหน
สิ่งที่ตั้งชื่อ
ฮะ
ไม่คิดว่าจะได้เอ้ยทำไมดวงขึ้นจังวะ เฮ้ยเจ้าหมูมาให้ฉันฆ่าซะดี เอาไปไหนไอ้หมู
ดวงขึ้นรู้ไหม
ทำไม
ไม่รู้
<laughs> แล้วจะบอกเพื่อ วิ่งหิวหิวหิว
อาจจะเป็นดวงใครสักคน
หิวหิวหิวแป๊บนึงหิว หิวเปล่าไตเติ้ล ตัดไม้แป๊บ
นี่ไงพี่ดาวสวยทางเข้าบ้านสุด epic
โอเคไปครับ เอาข้าวเปล่า
ปึ๊บโอเคประกันตะเกียบ ถ้าเป็นหน้าต่างเป็นหน้าต่างเวลาดูไหม
ก็ดีก็ดีก็ดี
พอนั้น ประตูบล็อกประตูขอหาบล็อกประตูหน่อยครับ
อ้าวประตูหาย
หนูวางเองหนูวาง ขยายไปวาง
เฮ้ยไก่ ไก่ แปลกนะไม่เจอแกะเลย แล้วมึงอยู่ในนั้นกูจะไปอุ๊ยขอโทษนะครับขอโทษที่มีคำหยาบนะ เฮ้ยอะไรอะทางอะไรอะ ไททัน creeper ตัวหนึ่ง ครับ ปลาคูมตัวหนึ่ง เราเจอปลาคูม แตก ร่วงน้ำ แล้วตรงนี้อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่
นี่เดี๋ยวหนูขอไปดูการทดลองของหนู
อุ้ยปวดเยอะมากเดี๋ยวขอ AFK แป๊บนึงนะครับท่าน เดี๋ยวขอขึ้นแล้วไป AFK แป๊บนึงนะครับ ขอเข้าบ้านแล้วไป AFK แป๊บนึง อะไร โอเคมาแล้วครับท่านผู้ชมแล้วขอเบาเสียงแป๊บนึง ไม่งั้นเสียงมันจะดัง นี่เลยนี่เลย นี่เลย <laughs> ตี นี่ไง
กินกาแฟก่อนนะครับทุกคนขอกินกาแฟก่อน
นี่ไง นี่ไง เฮ้ย creeper แต่ตั้ง creeper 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 พังบ้านพัง แต่เติ้ล บ้านพัง บ้านพัง บ้านพัง
ของไม่ดรอปด้วยไอ้ creeper
บ้าน โอ้ยโอ้ย creeper
มาทำเอง
บ้านพังอะ บ้านพังมัน
ขอด่วนเลย โอเคยังมีไม้ค้าอันนี้อยู่ยังมีไม้ค้าอันนี้อยู่
เราจะลงเหมืองแล้วนะ ลงเหมืองตรงนี้แหละ
หนูยังมีอันนี้อยู่ไม้ค้าอันนี้อยู่
โอเค
กรี
เขาเรียกบันไดเหอะ อันนี้เหมือนบ้านฮอบบิทเลยอารมณ์คล้ายๆนะเหมือนบ้านฮอบบิทเลย
โอ้
เฮ้ยน้ำบ้าอีกแล้วเหรอ
โอ้
อุดทันเปล่าอุดทันเปล่า เฮ้ย บัง
วางของแท้โอ้ย
บัง พังเพราะใครอ่ะ
ไอ creeper นั่นเนี่ย
พังเพราะไตเติ้ลนั่นแหละ
พังบล็อก creeper
เฮ้ยเฮ้ยไตเติ้ลพี่บักพี่บักพี่บักเดี๋ยวก่อน พี่บัก
โอ้โห creeper
โอ้โหเพราะใครอ่ะ
creeper
ไตเติ้ลระเบิดประตูให้ creeper มันมาระเบิดอ่ะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เราไม่ต้องสร้างบันไดแล้วมันคือความโชคร้าย
บันไดมีพลังความศรัทธาสูง
มีประตูไหม มีประตูเหลือไหม เดี๋ยวครับประตูเองก็ได้มา
หนูไม่อยู่
โอเคไม่ต้องละ เอาประตู ทำใครเครียด
เอื้อ ลงทัน เอื้อ
บันได
เอื้อ
เดี๋ยวไตเติ้ล
ลงทันเอื้อ
ผิดหรือเปล่าไตเติ้ลผิดหรือเปล่า
ลงทัน
มันต้องแบบนี้
เออไม่สวยไม่สวย
ประตูทางเข้าบ้านนำความโชคร้าย
เกาะอวยอ
เราจะไม่มีคำหยาบนะ โอ้โหแต่หน้าดินแบบนี้ก็สวยดีนะ ฝนตก ฝนตกอีก โอ้โห แค่ creeper ก็จะเครียดตายและยิ่งเจอฝนตกนี่เครียดเข้าไปใหญ่เลย อือหือ การระเบิดของ creeper ทำให้เราได้ดินมาเป็นจำนวนมหาศาล
นี่แต่หน้าบ้านโล่งดีนะ
ก็จริงสวยดีสวยดีแต่พี่ชอบอะเออชอบจริงชอบจริง ชอบชอบชอบ
ขอบใจมาก creeper ที่ทำให้หน้าบ้านสวยขึ้น
เออมันทั้งมีมันมีข้อดีและข้อเสียก็คือ หน้าบ้านโล่ง อันนี้คือบ้านชั่วคราวของเราใช่ไหม
ถามว่า
บ้านชั่วคราวเออบ้านถาวรเลยดีกว่า ยังไงเดี๋ยวเราก็มาอยู่ในนี้อยู่แล้ว ขอขุดบันไดออกนะ ตรงนี้ขอขุดบันไดออกได้ปะ
ได้ดิ
มันทั้งเป็นบันไดและเก้าอี้ เพราะจะเดี๋ยวต่อไปจะทำห้องนอน
ขังคนที่อยู่ในนั้นไว้ บายพี่ทาใส
ทำอะไรอะ
บาย
เฮ้ยไตเติ้ลอย่าเล่นดิ ทุบเลยทุบเลย
ตีเนอะ
ทุบเลยไตเติ้ลทุบเลย ดีนะไม่เป็น bedrock อะ เฮ้ยอ้าวไตเติ้ลทะลุ
อะไรทะลุ
ทะลุ ทะลุไตเติ้ลมาดูดิทะลุ
เฮ้ยปรับให้หนูเวลาชาหน่อยดิ
ไม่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 เดี๋ยวไตเติ้ลปรับอะไรมั่วซั่วมันตัว
ไม่มั่วตัวหรอกหนูปรับเป็น
เฮ้ย ออกจากเกมนี่ไหมเนี่ยฮะ สักหมัดไหมสักหมัดไหม
อย่าใกล้ตายแล้วมาให้ตบคืนเลย นี่แน่
ก็ไตเติ้ลทำอะไรไว้อะ
นี่แน่ นี่แน่
ทะลุอ้าวทะลุแล้ว ทะลุ ทะลุ
มีเนื้อให้กินไหม มีเนื้อให้กินไหม
เว็บ เอาไปชิ้นหนึ่ง โทษฐานที่ทำที่นี่ อิ่มไหม
อิ่มเลยกินทีเดียวอิ่มเลย แต่เลือดอะน้อย
นามาไฮโซ แต่เติ้ลช่วยกันหาเหล็กหน่อยดิ
หนูได้น้ำอยู่ไม่ว่าง
<gasps> ทาน
ทางใต้น้ำซะด้วย รู้เปล่าว่าต่อไปนี้พี่ทาสายจะเจอทางใต้น้ำตรงนั้น
ไม่เจอหรอก วิแต่โชคดีมากเจอทาน
เฮ้ยปรับให้หนูเป็นครีเอทีฟก่อนไหมนึง
ไม่ได้ เราจะไม่มีการโกงเด็ดขาด เราจะไม่มีการโกง
เอาแล้วนะ
เราจะไม่มีการโกงให้เป็นครีเอทีฟ
ออกแล้วนะ
ตามใจ โอเคนะครับเพื่อนผมออกน้องผมออก
หนูไม่ได้อยากโกงหรอกแค่นี้เฉยๆ
เราจะปรับไปให้เป็นครีเอทีฟ
ขี้เกียจดู TikTok อยากดู TikTok ขี้เกียจ
โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัดใหม่เนาะ EP 2 นะครับ เป็น Minecraft นะครับ EP 2 นะครับ ก็เดี๋ยวมีน้องผมมาเล่นเรื่อยๆนะครับ ตกน้ำอีก ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับสำหรับวันนี้ บายบาย สวัสดีครับยียียีเยยียูบีเย ตูปิงกลิกลิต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 ิ